วันที่สามสิบครับช่วงเวลา สิบสามนาฬิการับแจ้งมีไฟไหม้ บริเวณริมป่าริมห้วยของ บ้านหมู่ห้าตำบลกองควายอำเภอเมืองจังหวัดน่านมีรถของหลายที่มาช่วยกันดับ จะได้ยินเสียงครับตอนนี้กำลังช่วยกันเพราะว่ามัน ไม่ได้เกิดจากไฟธรรมชาติครับเกิดจากฝีมือมนุษย์แต่ว่าช่วงนี้อากาศแรงและก็ลมแรงครับกำลังช่วยสกัดไม่ให้ข้ามมาสวนยาง สวนลำไยของพี่น้องฝั่งนี้ครับก็กำลังสกัดกันอยู่ครับเข้ามาข้างหลังได้ได้หรือไม่หลังรถกอควายเนี่ย ไฟกำลังลุกอ่ะ มาข้ามมาข้ามก่อน ปล่อยไม่เห็นเลยกะ เนาะ นี่ไม่แนวกันแล้วกลัวไปเข้าไปล้นสวนเปิ้ลนั่นกะ ปีนี้เราก็เรียกว่าผ่าน
ผมมันล้อม
กันนั่นน่ะกลัวมันเข้าเพ่มาบักข้ามมันเนาะหนุนเนาะ
ข้ามถนนไป คงจะบอกข้ามแล้วนะ
จานเจ๊นะผมจะดีเที่ยวใช้แล้ว
<laughs> มาข้ามมาเนาะ มันมาจากไหนกันนะปุ่นกะ
เขาจะมาทั้งเนี้ยเห็นเขาว่ามาทั้งถึงเนี้ยที่
ท่านมันจะไปตึกไหนวะพี่
คุณอ่ะมันจะตัวแขนน้ำไปที่นั่นอ่ะเพราะมันจะมีหนทางผ่านที่นี่ตลอดนะ
ครับพวกถนนแล้วครับ ไม่
มันจะจะมีหนทางเนี้ยผ่านพดถูกพุ่นอ่ะ นี่เจ้าของสวนแวดแวดนี่เองกันนะสิมาเนี่ย
นี่กับห่วงแน่เนาะ
เนี่ย พอมันจะมีต้นไผ่ต้นสีชุกอยู่นี่นะผมมันนั่นเข้าหาไอ้ต้นยางของเนี้ยนะ
ครับ ครับ
มันนั่นได้มันก็
มันเกิดสักกี่โมงเลยพี่บ่าย
เอ๊ะเนาะกับบ่ายประมาณบ่ายโมงอย่างเนี้ยฮะนี่ผู้ใหญ่ประกาศที่นะ
ครับ ครับ ได้ครับหัวหน้าครับเอาเลยครับ
เอารถน้ำมาตัดนี่ก่อนครับมันจะถึงสวนยางแล้วครับนี่ครับนะเพื่อเขาตัดนี่ตัดแนวนี่ครับเดี๋ยวมันนี่สวนยางอยู่นี่เลย
อ่า
มาเร็วรถน้ำมาเร็ว เร็ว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  อะไร ต้องมุ้มาเปียเอาน้ำตัดเอาหนิงเปียวเขาตัดคอนี่ก่อนย้ำมันจะข้ามกันนะ
วันนี้เสียนปอพอป้ากันนี้หมดละ
ไอ้พาไปประชุมไหนกันน่ะ
มาเพ่ก่อนเลย ไอ้แรกอย่างมาก็รวมมันเลยก็เอามาเลยแล้วกัน
ปล่อยปล่อยเขาชีนเลยครับบอกเขามาให้กัน บอกมาให้กันบอกเราไม่ชีนท่านบอกมาให้กันเลย บอกมาให้ก่อนฝังกำไว้กา บอกเราไปชีนเนี่ยฮะนะมาเลย
ขึ้นรถเลยเคขึ้นรถเลย ผมเลยไอ้เนี่ย หดไปสักขวาไปเลยหดขวาไปเลย เอาหน้านี่ หน้าบนหน้าบน อ่ะคิด เอาซ้าย
แค่ตัดตัดแล้ว ตัวตายหัวเท้าออก เท้าขวานมาต่างไปน้อย เนี่ยตัดเนี่ยขอ ถ้ามันมาโดนอยู่แก้มรับเอง ตัวนี้นะเร่งไปเร่งไป ขวานมาเลยพี่ ขวาเลยแอปมา ตอนหน้าของฟ้องของเรื่องมันตายมันต้อง สงสัยเต้นๆนั่นเลย บอกอบจมา บอกอบจเข้ามา
อันไหนตีว่ามันมันไม่นะ
ครับครับ
เก็บตกมาไหนตีมันไม่มันไม่มาเพราะว่ามันเริ่มจากแคมน้ำมาแคมน้ำของบ้านโคใบโมหก โอ้โหแค่ของเขามันเขาเขาคือคือว่าค่าคืนนี้เขาบดับมันก็จะบดับ
ครับ
ก็รวมมือกับหลายไฟอยู่ เอา
วันนี้มาเขาซื้อกับซูเปอร์สตาร์ทุกคนมาเลย
มานี่หมดเลยครับวันนี้ มาหมดเลยครับไปคุยเพราะว่าเพราะว่าถ้าบดับของขวากับไปนอน เตรียมยาเขาอยู่ข้างเคียง
เปิดห่วงที่ก่อสีสุกกันแน่
ได้ไหมครับที่ที่ก่อสีซุกนี่จุดหนึ่งครับลายเพชรจุดหนึ่งอ่าครับถ้าก่อสีซุกนับโอเคละ
ครับครับ
เป็นห่วงเป็นห่วงได้เลย
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าจุดนี้มันจริงๆมันน่ามีนะเนี่ย
จะได้
คือคือคือมันน่ามีมันน่ามีไฟละมันน่าจะหายไปเลยเนี่ย
บันได้มีไฟ คำเดียวนอนเร็วมากลมแห้งด้วย
ครับ อ่าลมมันลมมาเลี้ยวปีถ้าเกิดลามเข้าสู่ลำไยเขาแล้วปุ๊บการช่วยเหลือมันจะมาคุ้ม
แม่นไปยากไปยาก
เพราะอ่าเพราะเพราะว่ามันเกิดจาก
ไปยาก
เกิดจากของของในรู้ของ ของคนเขาจุดเนี่ย
ครับ
เหมือนกับครับมันเกิดจากไฟป่าเนี่ย
อืม
พอฟังเสียงเรื่อยๆมันน่ากว่าถ้าเกิดจากธรรมภัยธรรมชาติแต่ ช่วยได้ตามพรบนะครับ
นี่มันแบบนี้
นี่มันแบบของ
มันจะเผากันอืม
เออเผา
ปลาแขมปลาอ้อ
ปลาแข็งปลาอ้อนะครับ ครับแต่ แต่มันนักไปไม่นักเหรอครับ ยังนะครับ ยังรีบเลยครับ ครับ
ตรงเขาก่อเนี่ยเนาะ
เนี่ยเส้นครับเป็นเส้นไง
เอเบ้
ตาช่องตาช่องลงไปนี่มันมันล่ำละไฟมันล่ำไปแล้ว
เข้าก่อนเลยนะ
วิ่งสายไงนะเลยเด้อ
วันมาใต้วันมาใต้ มันเดี๋ยวโบ้งแบบนี้เนี่ยเออ
ใช่เขาไปโยนใต้ล้มมาได้
ยังไง
เนี่ยนะมันมาเนี่ยเนาะ โน้มโน้ม
มา
มาแล้วนะ
ต้องไปปุ่นปล่อยมันไม่ไปเลย
เอาสายสีเหลืองของพี่มาได้ขึ้นนี้สาย
มาตอนมันเส้นได้เหรอ
มันอ้อมมาละ
มาละเฮ้ยมาละ
ปุ่นไฟไป ถ้าที่เขามีเลสรถปีเลยก็ได้ทำลงลงดูก็ต้องง่ายละ เอาสายของพี่มีเลสแล้วเอาสายพี่ก็ของมัน
มานั่นนะใช่นะ
มาถอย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 
เจน จะใหญ่ขึ้นหรือปีขึ้นพวกนั้น
ปล่อยมันกัน
โอ้ย ไอ้ยืนแก
ตัดละ
มันต้องลงสอง พี่พี่ป้อนพี่โอเนี่ยป้อนหน้าไปเลย เลย เลยละไป
<laughs> ก็ยังมีฝ่ายปกครองของอำเภอนะครับท่านปลัด ศิริศักดิ์วงศ์ชูแก้วแล้วก็สมพงษ์หมู่ใหญ่กาตินก็มาที่เหตุการณ์มีของอบจ กองควายท่าเนา ดูใต้ ใกล้ระบบใกล้เคียงนะครับของอบจมีของท่าน้ำดูกองควายชัยสถานดูใต้มาหลายที่ครับ ช่วยกันครับช่วยกัน
อ่า
น้ำมายังครับ
ใจใจรถผมเลยก็ได้ป่ะพี่
เสียบรถเพ่เลย
ต้องรีเลย์ละ
ผมต้องรีเลย์ละ
ของตะเน่าเลย
รถตะเน่าเลยเสียบรถตะเน่าเลยเร็ว จ้านะ
ย้ำมันจะลุกละจ้านะ
แดงน้ำ
พอดีนะครับครูครูฝึกกันนั่นมา ผมผมหาน้ำได้ผมเออผมงั้น
มาเลย
ผมอยู่ห่างกันอยู่ห่างกัน พอกะ
ตั้งหนุ่มกำ
ดึงเหมือนดึงไอ้เนาะ
ควันพุ่มตาเนี่ย
มาเลยหนีมาเลย
ที่สูบบุหรี่อย่ามาจม
ไม่ได้มาต้องสูบบุหรี่
ผมกำลังมาเลยเร็ว
โอ้เริ่มแล้วเร็ว
เร็ว เปิดน้ำมาเลยอ่ะ
ตามมาล้อละปล่อยน้ำ
เกี่ยวอ่ะ
กันพูดเลย
เลย
หนีไปนั่นน่ะ
จ้า
ได้ผมเนี่ย
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวเครื่องขนยาลูก
ปิดปิดประตูบอลเนี่ยค่ะ
มาละ
มาเลยมาเลย
แหลมเลยแหลมแหลมเออนะ ปล่อยหัวเลยไหม
เจ้าบ้านเขาแจ้งไปครับ
ก็คือเจ้าบ้านเขาแจ้งไปนะครับเนาะแจ้งไปตั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้นำนะครับ
ว่าไฟมันติดสวน
ก็เลยขอรถดูใต้มาช่วย ครับ
ลมแห้งด้วยแห้งด้วย
ครับ ครับผม
ท่านจะฝากเตือนนะครับกับกับเรื่องของแบบเนี้ย
ฝากเตือนเรื่องการ จุดไฟเผาเพื่อเอาของปลาเอาอย่างนะครับเนาะ
อ่า
ก็ดูแลตัวเอง ครับ
กว่าเข้าไปสวนเปิดเนาะ
ครับครับดิ